ที่จังหวัดอำนาจเจริญ ไปเบิ่งเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่กันแน่นะคะ ซึ่งทางรัฐบาลเองเพิ่นก็ประกาศเป็นวาระแห่งชาติในการที่จะขจัดนะคะ แก้ไขปัญหาเรื่องของยาเสพติด ล่าสุดทางอำนาจเจริญค่ะ เพิ่นมีการนำผู้ป่วยผู้เสพยาเสพติดมาเข้าสู่กระบวนการบำบัด เพื่อที่จะบ่ให้กลุ่มเหล่านี้ล่ะค่ะ ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกนะคะ รายละเอียดสิเป็นจั่งใด ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ประพฤติตนเป็นคนดี
ประพฤติตนเป็นคนดี
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด
ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาเร่งด่วนที่รัฐบาลให้ความสำคัญ ประกาศเป็นวาระแห่งชาติ โดยในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมา ได้คิกออฟเปิดปฏิบัติการตัดวงจรยาเสพติดอย่างเข้มข้นและเด็ดขาดทั้งแผ่นดิน พร้อมกันทั่วประเทศ ภายใต้ 5 มาตรการได้แก่ 1. มาตรการป้องกัน 2. มาตรการปราบปราม 3. มาตรการบำบัดรักษา 4. มาตรการฟื้นฟูสภาพทางสังคม 5. มาตรการประชาสัมพันธ์ และสร้างการมีส่วนร่วม หนึ่งในมาตรการที่สำคัญคือการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด จังหวัดอำนาจเจริญให้ความสำคัญกับเรื่องดังกล่าว โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ ปกครองจังหวัดอำนาจเจริญ และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ได้รับผู้ป่วยจำนวน 30 คน เข้ารับการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ณ สถานที่เพื่อการฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลโนนหนามแท่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีระยะเวลาในการฟื้นฟูจำนวน 120 วัน ซึ่งเริ่มเข้ารับการฟื้นฟูตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม 2567 เพื่อบำบัดฟื้นฟูทางด้านร่างกายและจิตใจ รวมไปถึงการฝึกอาชีพเพื่อให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติและมีคุณภาพ ไม่หวนกลับมาในวงจรยาเสพติดอีกต่อไป
มาตอนแรกกะ มันบ่ชินนะครับ มันก็อยากกลับบ้าน มีท้อแท้บ้างครับ สิเปลี่ยนโตอยู่บ่นะครับ จั่งซี้นะครับ มันอยู่ไปเรื่อยๆ ก็เริ่มมีหมู่มาเรื่อยๆ ครับ จากเจ็ดแปดคนก็เป็น 10 คน เป็น 20 นะครับ เป็น 30 บัดนี้มันก็เริ่ม สภาพร่างกายก็ดีขึ้นนะครับ เริ่มใช้เป็นกิจวัตรประจำวันแบบปกติเลยครับ คือจั่งเป็นบ้านของเฮาอีกบ้านหลังหนึ่งนะครับ ที่มาใช้ชีวิตอยู่นี่ครับ เป็นปกติแล้วครับ คือจั่งว่าบ่มีทางนอกเลยครับ ยังบ่ทันได้คิดนะครับ ช่วงนี้ สนุกกับหมู่กับพวกไปจั่งซี้นะครับ
ตอนนี้ก็สมาชิกน้องๆ ทุกคนที่เข้ามา 30 คนนี่ก็เริ่มร่างกายดี เริ่มมีสติขึ้นมา การที่ออกคำสั่งมันก็เป็นการตรงง่าย เขาก็ตอบสนองดีนะครับ เดี๋ยวนี้ อยู่นี่มาก็ประมาณ 3 อาทิตย์แหละครับ ที่มาอยู่นำกันอยู่ในค่าย นปค 51 นี่ เดี๋ยวนี้ก็ความสบายใจของสมาชิกก็เริ่มมีการเชื่อใจครูฝึก และก็บ่ต่อต้านนะครับ แต่จริงๆ เขามาใหม่นี่ก็อยากต่อต้าน คือบ่อยากเฮ็ด บ่อยากทำตาม มีแต่อยากกลับบ้านนะครับ แปลว่าย้านว่ามาเข้าค่ายฝึกในค่ายทหารนี่มันจะรุนแรง คือจั่งคนว่าฝึกหนักจั่งซี้ แต่ว่าพอได้เข้ามาสัมผัสจริงๆ แล้วก็เป็น มันก็บ่ได้รุนแรงคือจั่งเขาคิด ก็มีการพาทำกิจกรรมกลุ่ม ยามมื้อเช้ามาก็ตื่นเช้าออกกำลังกายเพื่อให้เหงื่อออก เพื่อมันจะขับสารพิษสารหยังออกมานะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็ว่าสมาชิกก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับครับ คิดว่าถ้าอยู่ครบ 4 เดือนก็โอกาสที่จะเลิกได้นี่ก็มีสูงถึง 70% เลยครับ
ครับ สำหรับสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด นพค 51 จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็เป็นสถานฟื้นฟูสำหรับผู้เสพยาเสพติดที่รองรับหลังจากที่เขาเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว 14 วันนะครับ หลังจากนั้นก็จะมาฟื้นฟูที่นี่ทั้งสิ้น 120 วันนะครับ โดยกิจกรรมในภาพหลักก็จะเป็นการบำบัดรักษาในเรื่องของวิชาการด้วย อาชีพด้วย รวมถึงการให้ยารักษาอาการของเขาที่ผู้ป่วยแต่ละท่านได้นำมาด้วยนะครับ ก็จะมีสตาฟในการป้อนยานะครับ มีพยาบาล มีแพทย์ทางจิตแพทย์ด้วยนะครับ เข้ามาให้การบำบัดรักษาทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกิจกรรมที่น้องๆ ได้รับ แล้วก็ฟื้นฟูทางด้านร่างกายและจิตใจภายใต้ 120 วัน ในช่วง 2 สัปดาห์แรกก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมในเรื่องของร่างกายนะครับ ก็ยังจะไม่สอนวิชาการมากนัก ประมาณสัปดาห์ที่ 5 ที่ 6 ก็จะเริ่มมีอาชีพหลากหลายเข้ามา เพื่อไม่ให้น้องเกิดความเบื่อหน่ายนะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม รวมถึงเขาจะอยู่ที่นี่ 120 วัน หลังจากที่เขาจบจากการบำบัดรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพที่นี่ 120 วัน ก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดตามอีก 1 ปีครับ ตามเกณฑ์คุณภาพเลยนะครับ เพื่อให้น้องเลิกแล้วก็ไม่กลับไปเสพซ้ำโดยเด็ดขาดครับ
ว่าสิเลิกเด็ดขาดเลยครับ ตอนนี้ก็เริ่มมองเส้นทางที่ว่าสิก้าวไปทางหน้านะครับ แบบเริ่มคิดว่าเฮาสิไปจั่งใดนะครับ เฮาสิอยู่จั่งใดบัดออกไปนะครับ เฮาสิใช้ชีวิตจั่งใดนะครับ ครับ ก็เริ่มคิดวางแผนไว้อนาคตไว้อยู่ครับ แอบคิดไว้อยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเฮาจบไปแล้ว ถ้าเฮาไปเฮ็ดแบบเก่าซ้ำๆเดิมๆ เฮาก็สิได้กลับมาอยู่หม่องนี้อีกคือเก่าครับ
ปัญหายาเสพติดต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการร่วมมือกันแก้ปัญหา ทั้งนี้ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หากมีเบาะแสการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด และการกระทำความผิดทุกประเภท หรือมีเหตุสร้างความเดือดร้อนรำคาญ สามารถแจ้งข้อมูลและร้องเรียนร้องทุกข์ได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ สายด่วน 1567 ตลอด 24 ชั่วโมง หรือเว็บไซต์ศูนย์ดำรงธรรม damrongdhama.dopa.go.th หรือแอปพลิเคชัน Dupa Health ทั้งระบบ Android และ iOS นอกจากนี้ในส่วนของจังหวัดอำนาจเจริญ ยังสามารถแจ้งเบาะแสผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ผ่านระบบอำนาจ GIS ได้อีกด้วย